เป็นฐานที่หกแล้วนะครับในการที่ไปคัดตัวเข้าโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ที่สมุทรสาครนะครับเป็นการเลี้ยงบอลนะครับฐานที่หก น้องแฟ้มใส่เสื้อสีส้มนะครับนะอยู่ไกลๆโน้นนะครับเพราะผมนั่งถ่ายนี่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงสองร้อยเมตรนะครับ เขา วาง เสาเอาไว้นะครับแล้วให้เลี้ยงบอลให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้นะครับกับผมก็นั่งนับดูประมาณได้สักยี่สิบสองวินาทีนะครับนะ ในการเลี้ยงบอลแหละแต่ว่าตอนนี้ผมทำเป็นภาพรีเพลย์ให้เห็นชัดๆนะครับว่า น้องแฟ้มใช้ได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวานะครับในการล็อกหลบคู่ต่อสู้สมมุติว่าเสานั้นเป็นคู่ต่อสู้นะครับนะคู่แข่งขัน ตรงนี้พลาดนิดหนึ่งนะครับนะก็ หลุดเท้าไป แต่ก็สามารถที่จะไป นำฟุตบอลเข้ามา ในลายนะครับแล้วก็เลี้ยงหลบกรวยนะครับซึ่งวางอยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็เลี้ยงกลับอีกทีหนึ่งนะครับแบบเดิม ก็ใช้เวลาไปยี่สิบสองวินาทีนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทักษะหนึ่งนะครับนะเลี้ยงดอกเคาะโหม่ง ในการเทสนะครับครั้งนี้มีมาตรฐานนะครับนะของโรงเรียน บาซ่านาเกลือนะครับโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ ศรีนครินทร์สมุทรสาครนะครับในการเทสเมื่อวันวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอันนี้เป็นฐานที่หกแล้วนะครับผมยังมีให้ชมอีก สองสาม ฐานนะครับก็ลองติดตามกันดูนะครับนะในช่อง Faem Channel ที่กระผมทำให้กับลูกชายนะครับ ก็ ชมฐานต่อไปกันได้นะครับนะฐานนี้ก็ไกลนิดหนึ่งนะครับ